ไม่ใช่พระเอกในหัวใจน้อง ไม่ใช่พระรองในห้องใจหล่อน ไม่ใช่ดาวร้ายในใจเจ้า อย่าว่างี่เง่าแง่งอน แต่รักบางอ่อนจนล้น อุรา ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจน้อง หลงรักเนื้อทองแอบมองนานมา ถึงเธอไม่รักพี่สักเท่าไร สักนิดพี่ไม่เคยว่า ขอแค่ศรัทธา การดา ฝ่ายเดียว ฉันเหมือนหมาเห่าเครื่องบิน ก็รู้ว่าปีนไม่ถึง อับเฉาเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงแห้งเหี่ยว คล้ายคล้ายกระต่ายไม้จัน เฝ้าฝันปองอยู่ผู้เดียว เธอไม่รักไม่แลเลี้ยว ก็เรา มันเกี่ยวไม่เป็น ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจสาว รู้ตัวว่าเศร้าจนเศร้า ลำเค็ญ พระเอกพระรองไม่ต้องฝันใฝ่ ยังไงก็ไม่ได้เล่น ทำได้แค่เป็น พระแอบรัก เธอ ฉันเหมือนหมาเห่าเครื่องบิน ก็รู้ว่าปีนไม่ถึง อับเฉาเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงแห้งเหี่ยว คล้ายคล้ายกระต่ายไม้จัน เฝ้าฝันปองอยู่ผู้เดียว เธอไม่รักไม่แลเลี้ยว ก็เรา มันเกี่ยวไม่เป็น ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจสาว รู้ตัวว่าเฝ้าจนเศร้าลำเค็ญ พระเอกพระรองไม่ต้องฟันไฟ ยังไงก็ไม่ได้เล่น ทำได้แค่เป็น พระแอบรัก เธอ เอา เป็นได้แค่พระแอบนะครับ พระเอกพระรอง คงยังต้องใช้เวลา เพื่อความบันเทิงนะครับ Cover by โดยวุฒิชัย พระแอบ